แปลกว่ะบากิมันเป็น Ranger ที่ มันออกแบบมายังไงให้มันบางขนาดนี้อ่ะนี่จากใจที่ผมใช้จริงเลยนะผมถ้าเทียบกับ ที่ผมเอารีวายมาลองเล่นเนี่ยรีวายดูอึดกว่าแบบ เยอะเลยนะทั้งนั้นที่รีวายมันเป็นวิวร้อยหกสิบนะผมบากิเป็นร้อยแปดสิบ max เลยนะฮะ เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันเลยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NayEuro เช่นเคยนะครับผมอ่าวันนี้นะครับผมจะมารีวิวฮันมะบากินะครับผมในร่างของเก้าดาว max เลยนะฮะวันนี้เป็น Ranger ที่ฮิตมากๆนะครับผมณปัจจุบันแล้วก็เมื่อตอนที่มันเข้ามาแรกๆนะครับผมอ่ะเรามาดูกันที่ฮันมะบากิเลยนะครับผมเป็น Ranger ธาตุไฟสายว่องไวนะครับผมวันนี้ผมจะนำเกียร์ดาบจระเข้นะครับผมมาใส่ให้ด้วยนะฮะไปยืมของเล็บมานะครับผมที่จริงมันควรคู่กับเล็บมากกว่านะฮะอ่าผมก็เลยใส่มาก็คือมันจะทำให้ค่า skill หนึ่งของบากิเนี่ยได้ทำการเตะได้แรงมากยิ่งขึ้นนะครับผมอ่านี่เลยนะฮะ skill หนึ่งก็เป็นการยกเลิกมาตาห้าวินะครับผมก็สร้างความเสียหายสามสิบเอ็ดเท่านะครับผมแล้วก็ทำให้ศัตรูติด stun อีกห้าวินาทีนะครับผม skill นี้เป็นได้ทั้ง damage แล้วก็ป่วนศัตรูในเวลาเดียวกันนะฮะอ่าแล้วก็ดาบจระเข้ก็เสริม damage เข้าไปอีกนะครับผมกลายเป็น สี่พันหนึ่งร้อยสามสิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับผมซึ่งถือได้ว่าแรงมากๆเลยนะครับผมทำให้บากิของเราเตะได้แรงไม่ขึ้นนะฮะ skill สองก็เป็นการ buff โล่นะครับผมแถมมี reset skill อีกนะ buff โล่สี่วินะครับผมเพิ่มพลังโจมตี สามร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็รี skill นะครับผมคือตัวเนี้ยมันเป็น Ranger ที่ยังไงผมก็มองว่าเป็น Ranger ที่ครบเครื่องที่สุดนะครับผมในตอนนี้นะฮะก็คือมันมีทั้ง damage ป่วนยกเลิกอมตะเป็นวินาทีแล้วก็มีรี skill แถม buff โล่อีกซึ่งเป็น Ranger ที่ครบเครื่องมากๆนะแต่ข้อเสียของ Ranger ตัวนี้เดี๋ยวผมมาบอกท้ายคลิปนะครับผมอ่าแล้วก็ความสามารถก็จะเป็นเพิ่มแร่ หนึ่งพัน นะฮะแล้วก็ความสามารถเก้าดาวก็จะมีฟื้นพลังพีชีพสองแล้วก็ต่อต้านหิมะนะครับผมอันนี้แนะนำเลยนะฮะใช้ได้สามอันเลยนะครับผมแต่ผมจะชอบใช้ในส่วนของยิงเอ่อต้านน้ำแข็งนะผมยิงต้านน้ำแข็งมากกว่านะเพราะว่าเวลาเพื่อนเราติดน้ำแข็งเนี่ยไอตัวบากีเนี่ยมันจะทำการ buff โล่นะครับผมอ่ามันจะได้ไม่ต้องโดน damage skill ของน้ำแข็งมากนะฮะอ่าโอเคนะผมเดี๋ยวเราไป test กันที่ stage หลักเลยนะครับผมด่านที่เราจะ test ในวันนี้นะครับผมนั่นก็คือด่าน สี่สี่สี่ เลยนะอันนี้ผมขอเพิ่มระดับเลยละกันนะฮะอ่ะเราจะมาพาบากิไปโซโล่กันนะครับผม Ranger ตัวนี้เป็นลูกรักที่ผมรักมากนะครับผมคือเปิดหาจนกว่าจะได้นะฮะโอเคก็ได้มาแล้วนะครับผม นี่ ออกมานะทำไมไม่ buff หน้าป้อมโอเค buff แล้วนะครับผมอ่ะเรามาดูกันนะความแม่นยำ skill อยู่ในระดับไหนนะฮะ นี่แม่นยำ skill บากิผมก็ยังมองว่าเป็น Ranger ที่มีความแม่นยำสูงมากๆนะฮะแม่นยำ skill นะครับผมก็ยังแบบว่าตีได้อยู่นะเพราะว่าผมเอา ไอ ดี มหาเทพบากิไปลอง fight ใน พี วี พี เนี่ยมันก็ยังพอแม่นอยู่นะครับผมถึงจะไม่ใส่ เกียร์โดนแน่นอนนะฮะอ่าก็คือบอกเลยว่ารอบนี้ผมใส่จัดเต็มจริงนะครับผมบากิผมเนี่ยตีหนักที่สุดในเกมเลยก็ว่าได้นะฮะ แบบว่าไม่รวมค่าพลังแฝงค่าศักยภาพอะไรอย่างนี้นะฮะอันนั้นไม่นับนะครับผม อ่าก็คือ มันได้ทั้งดาบจระเข้คือทำให้ skill แรงขึ้นแล้วก็ค่าดาบจระเข้เนี่ยมันก็คือตันเลยนะครับผม อ่ามันก็ตันสี่สี่นั่นแหละนะฮะแต่ส่วนมากเนี่ยลีกสูงๆเขาจะไม่ใส่เกียร์ที่แบบว่าใส่ damage กายภาพหรือ damage เวทเนี่ยไปสองช่องส่วนมากเขาจะใส่อยู่ช่องเดียวกันนะฮะ อ่ะประมาณนี้เลยนะผมเป็นการตีด่านที่กินนี่มากๆเลยนะฮะ โอเคนะครับผมเดี๋ยวเราไป test กันที่ พี วี พี เลยละกันนะผมเดี๋ยวพาผมพาจะเอ้ยไม่ใช่ดิเดี๋ยวผมจะพาไปพาบากิไปลงสนามจริงนะครับผมเดี๋ยวผมจะทำการคัดทีมก่อนนะฮะ อ่าโอเคนะผมตัดไป พี วี พี เลยละกันนะฮะ อ่ะโอเคนะผมได้แล้วนะฮะผมเซตทีม พี วี พี ของ ทีม NayEuro นะผมก็มีประมาณนี้เลยนะฮะบากิผมจะใส่อยู่ที่ทีมหนึ่งเลยนะผมทีม A นะฮะอ่าผมว่าเลมผมกากลงแน่นอนนะผมใส่บากิจะเต็มขนาดนี้นะไม่พูดพร่ำทำเพลงนะผมเราไปลุย พี วี พี กันเลยละกันนะฮะอ่าเราจะมาสังเกตของฮันบากิดูว่ามันเก่งขึ้นหรือไม่นะครับผมเพราะว่าบากิผมเนี่ยไม่ได้ใส่ในส่วนของโดนแน่นอนไว้อยู่แล้วผมใส่เป็นคาถาคริสต์มาสนะครับผมอ่าแต่ซึ่งนั่นเนี่ยมันเป็นเกียร์ที่ดีสำหรับสายว่องไวและก็สายพลังอยู่แล้วนะครับผมอ่ะโอเคนะฮะเราดูกันนะว่าบากิเราจะเฉิดฉายหรือไม่นะฮะ ไม่รู้มันจะได้เฉิดฉายหรือเปล่าเหอะมันจะเตะโดนหรือเปล่าเหอะเออคำถามหนึ่งก็คือมันจะเตะโดนหรือเปล่านะเพราะว่าบากิเนี่ยมันเป็น ranger ที่ข้อเสียอันใหญ่หลวงของมันคือความบอบบางแบบสุดๆขั้นสุดๆของมันเลยนะครับผมคือมันเป็น ranger ที่โดนเก็บสเก็ต skill มันก็ตายแล้วนะพูดตรงๆนะผมบากินะมันบางมากเลยนะฮะ โอ้โหพอเลมผมไม่ใส่โดนแน่นอนเนี่ยรู้สึกว่าจะวืดบ่อยพอสมควรนะครับผม โอเค ผมว่าบากินะฮะ ถ้าหลีกสูงๆเนี่ยถ้าเรามี damage ไฟตัวอื่นที่ดีกว่านี้ผมว่าเอามาใส่แทนก็ได้นะเพราะว่าบากิเอามาเน้น buff ก็ไม่ได้แย่นะครับผมโอ้แต่ทีมนี้เขาเอาจัดเลยท่านผู้ชมนะฮะโอเคผมยอมทีมนี้ผมยอมเลยนะครับผมอ้าว ไอ้สัส โอเคนะผมมากันต่อเลยนะฮะเมื่อกี้เกิดอุบัติเหตุเล็กน้อยนะครับผมไอ้ผมหลุดเลยเมื่อกี้ผมหลุดคำหยาบออกมาเลยนะพยายามจะไม่พูดมากนะครับผมคำหยาบเนี่ยเออแต่มันไม่ไหวจริงเมื่อกี้อยู่ดีก็หลุดแบบหน้าด้านๆเลยนะฮะท่านผู้ชมอ่ะเรามากันต่อนะฮะ โอ้โหผมบอกเลยว่าถ้าสมมติมีดาบจระเข้หรือเกียร์โดนแน่นอนตึงๆเนี่ยถ้ามีมีชิ้นเดียวในทีมจริงอะผมว่าไปใส่ให้ตัวอื่นที่ไม่ใช่บากิเถอะนะฮะเอามาเน้น buff เถอะบากิอะตัวมันบางไปหน่อยอะผมไม่รู้ว่าเกมมันมันทำยังไงให้ลูกรักบากิผมได้บางขนาดนี้นะถ้าเทียบกับรีวายอะไรอย่างเงี้ยไอ้พวกรีวายดูอึดกว่าเยอะเลยนะแต่ที่แต่บากิเนี่ยมันโอ้ยเหมือนกระดาษเลยนะผู้ชม ดียิ่งกว่ากระดาษอีกนะบากิเนี่ย โอ้โหเนี่ยแหละสาเหตุที่ผมใส่ ดาบจระเข้ให้เลมนะผมเพราะเลมมันยืนไฟได้นานกว่าบากิแบบโคตรๆเลยนะฮะ เนี่ยบากิมัน คือถ้าสมมุติมาสร้างกลุ่มดีๆได้ถ้าสมมุติทีมเราสร้างกลุ่มดีๆได้เนี่ยบากิมันจะยืนได้นานนะแต่ถ้าเราแบบแบบว่ายังไงปล่อย ranger มายิบย่อยอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบว่าสร้างกลุ่มไม่ได้มันก็มันจะแบบว่าโดน skill แบบบาวล็อกอะไรเงี้ยปาดไปนะก็ตายเลยนะครับผม อ่ะแล้วก็โดนพวกเลมฝั่งตรงข้ามก็เคาะมานะฮะก็ไม่เหลือไม่ต่างกันนะฮะ อ่าโอเคผมจะต้องทำการคัดทีมตีแล้วนะครับผมอยู่ม้าสองแล้วนะ เอ้ยม้าสาม <laughs> ไอเคียยังไม่ขึ้นนี่หว่าเมื่อกี้ขึ้นไปแล้วตกมาอีกรอบหนึ่งนะฮะช่างมันเถอะนะครับผมแต่ไอมูนเยลลี่ไม่ใช่เยลลี่ตัวเฮียอ๋อมูนหุ่นไลกามัน ช่วยทีมได้เยอะอยู่นะท่านผู้ชม มันเป็น Ranger ที่โอ้โหพาทีมผมเนี่ยสร้างกลุ่มได้อย่างแบบรวดเร็วทันใจจริงๆเลย Ranger ที่ผมว่าจะ ว่าแบบว่าจะเอาไว้ในทีมบุกเนี่ยเอาไว้ยาวนานมากๆเลยเพราะมันช่วยคนที่พักพวกได้ดีมากๆเลยนะครับผมทำให้ Ranger ผมเนี่ยได้ทำการสร้างกลุ่มได้ไวมากแบบว่าสุดๆเลยนะครับผมไม่ใช่มากธรรมดานะก็คือสุดๆเลยนะครับผม การปล่อย Ranger มูลหุ่นไล่กามาตัวเดียวเนี่ยมีโอกาสปล่อย Ranger ได้สูงสุดสี่ตัวเลยนะครับผมก็คือร่างโคลนของมันเองด้วยแล้วก็ความสามารถคนที่พักพวกของไอ้ร่างโคลนของมันอีกตัวหนึ่งด้วยนะครับผมโอ้โหนี่คือความโกงของมันนะฮะ อ่าโอเคทีมนี้ก็คงไม่ได้ยากเย็นนะครับผม โอ้โห เราจะดูอ่าไม่สังเกต damage บากิแล้วผมสังเกตความอึดและความบางของมันแล้วกันนะมันจะอยู่ใน fight ได้นานแค่ไหนกันเชียวนะผมท่านผู้ชม โอ้โหแต่อาการ lag มันไม่ธรรมดาจริงๆเลยอยากได้ iPad สังเกือกจัง <laughs> lag จริงๆเลยนะฮะ แต่มันยังพอแบบ stun ได้อยู่นะท่านผู้ชมเดี๋ยวมาดูแผงหลังพวกม็อบพวกเอ่อเอมิเลียอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมมันจะติดสตรง stun อะไรหรือเปล่านะฮะแต่บากิเราโดนซีซีง่ายเหมือนกันนะท่านผู้ชม ไม่ได้โดนแบบยากๆเลยนะไม่ได้แบบมีค่าแฝงอะไรเวอร์วังอะไรนะ โอ้โหแต่โอ้โหเคียบากิโดนเคลียร์เคลียร์ wave เลยนะผมโอเคผมต้องทำการแช่แข็งก่อนละกันนะฮะ โอเคพายุเอ้ยไม่ใช่ดิกดลูกไฟไปเลย โอเคกดคูณสองโอเคน่าจะชิดป้อมได้แล้วนะครับผม อ่าแต่ข้อเสียบากิมันก็มันเป็น damage ไฟที่สั้นนะเนาะรีวายมันอาจจะนิยมกว่าด้วยเรื่อง combo แล้วก็ มันพอมีค่าแฝงอยู่นะครับผมแต่เหมือนบากิมันไม่ได้ใส่ค่าแฝงเว้ยแล้วก็หลบ skill มันก็ไม่ได้หลบดีเวอร์เหมือนเท่าพวกเอเลมเอมิเลียไออาเวโดอะไรอย่างงี้นะครับผมมันก็โดน skill ง่ายตามแบบฉบับของ Ranger collabo ธรรมดาที่ไม่แบบว่าเหมือนเกมไม่ได้อวยหรือไงไม่รู้นะครับผมแต่โดยรวมเนี่ย skill ของบากิทำได้ออกมาดูดีมากๆเลยนะฮะ ทีมนี้เรามาลองดูกันจะไหวหรือเปล่านะครับผมโอเคยังไงอัดคลิปเสร็จผมก็ต้องจัดเหมือนเดิมแล้วนะครับผมเอาโดแน่นอนไปใส่ให้ เล่มเหมือนเดิม <laughs> ดีกว่าเยอะนะครับผมผมบอกเลยใส่ให้บากิเล่นโคตรลำบากเลยเพราะเลมมันสามารถผลักฝั่งตรงข้ามเนี่ยไปได้ไกลแบบไกลโขเลยนะผมหน้าบ้านเขาเลยนะฮะ โอเคโอ้โหเฮ้ยบอทโอ้โหนานๆทีผมจะได้เจอบอทที่มันพัดก่อนนะครับผม อ่าเห็นไหมเห็นไหมนี่นี่ท่านผู้ชมผมเจอแล้วนะครับผมน่ะในเมื่อที่โอ้โหเฮียพูดไม่ออกเลยเมื่อกี้เจอไก่ทองมันระเบิดบ้านเลยเมื่อกี้ ก็คือเห็นไหมเวลาทีมเราผมโดนแช่แข็งเนี่ยไอ บากิเนี่ยมันก็จะทำการ buff โล่ให้นะครับผมแต่เมื่อกี้ลืมดูไปว่ามันไก่ทองแม่งเล่นทีเดียว ทีมหน้าบ้านผมหายเกือบหมดเลยเมื่อกี้นะครับผมโอ้โหเสียจังหวะเลยนะไม่น่าพูดถึงมันเลยนะครับผม โอเคเรียบร้อยนะทีมนี้ผมยอมเหมือนเดิมนะฮะเดี๋ยวเจอกันนะครับผมเดือนหน้าผมบอกเลยพกลูวี่มาเต็มเปี่ยมแล้วเจ็ดร้อยมันก็ไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นหรอกนะแต่อยากได้จริงๆนะโดยแน่นอนเดือนหน้าเนี่ยเพราะว่ามันได้ทั้งลด cooldown อะไรอย่างนี้ด้วยนะครับผมแต่เดือนนี้มันเป็น ของไหวพริบซะมากกว่านะเอาจริงอ่ะไอเกียร์ ลูกบอลชายหาดเนี่ยมันออกแบบมาเพื่อมูลหุ่นไล่กาโดยตรงเลยก็ว่าได้นะฮะเพราะว่ามันเป็นสำหรับสายไหวพริบด้วยแล้วก็ค่า skill พัดมันก็จะเป็นของลำนำเย้ายวนอันนี้คือออกแบบมาให้สำหรับ มูลหุ่นไล่กาโดยตรงเลยนะแต่ใส่ตัวอื่นก็ไม่ได้แย่นะครับผมแต่อาจจะไม่ได้ค่า skill พัดนะฮะ อ่ะประมาณนี้เลยนะครับผมเรนเจอร์บากิอันนี้ผมต้องบอกข้อดีข้อเสียของมันก่อนนะฮะอ่าข้อดีแล้วกันเนาะอ่าเป็น Ranger ที่สามารถจ่าย damage ได้อย่างต่อเนื่องแล้วก็ buff โล่ได้แล้วก็ buff รี skill ได้อันนี้ก็เป็นข้อดีเหมือนกันแล้วก็ความสามารถเป็นเพิ่มแร่ หนึ่งพัน เนี่ยค่อนข้างที่จะครบเครื่องและแข็งแกร่งมากๆที่ถ้าดูจาก skill นะฮะถ้าไม่นับรวมกับการใช้จริงนะฮะแล้วก็ในส่วนของข้อเสียเนี่ยแบบว่าจัดๆเลยนะบากิเนี่ยผมเห็นแล้วผมหงุดหงิดมากก็คือ ความ เป็นกระดาษของมันก็คือบางมากๆไอ้เหี้ยบางกว่ากระดาษมันมีอีกไหมอะนะฮะคมมีดเหรอเออแบบว่าเหมือนกระดาษที่แบบว่าความคมมันเข้าคมมีดอะนะฮะคือบางมากๆมาโดนสะเก็ดเผลอๆโดนธาตุไม้ตีไม่กี่ทีมันก็ตายแล้วนะผมแปลกว่ะบากิมันเป็น Ranger ที่มันออกแบบมายังไงให้มันบางขนาดนี้อ่ะนี่จากใจที่ผมใช้จริงเลยนะผมถ้าเทียบกับ ที่ผมเอารีวายมาลองเล่นเนี่ยรีวายดูอึดกว่าแบบเยอะเลยนะทั้งนั้นที่รีวายมันเป็นวิวร้อยหกสิบนะผมบากิเป็นร้อยแปดสิบ max เลยนะฮะ อืมและอีกอย่างบากิมันเป็น ตัว damage ที่มันไม่ได้จ่ายไกลมากก็คือมันค่อนข้างสั้นนะเหมือนจะเอาไว้ตีแบบพวกธาตุไม้ที่เป็นตัวชนมากกว่านะอย่างเช่นเอาไว้ปราบในส่วนของเอเลนอะไรอย่างนี้นะฮะแต่ตัวที่สามารถปราบเอเลนโดยตรงนั่นก็คือไอนะผมก็คือมันสามารถ stun เอเลนที่เป็นสายพลังได้แล้วก็เอ่อค่าไฟของมันที่มีอัตรา cri แล้วก็ความแรง cri ที่สูงมากๆนะครับผมก็คือใส่เอเลนไม่กี่ทีตายนะแต่บากินี่ต้องกะให้มัน stun โดนนะผมถ้า stun โดนมันก็ได้ต่อเหลาต่อนะฮะประมาณนี้เลยนะผมบากินะฮะซึ่งเดี๋ยวผมขอดูแร่ตัวนี้ก่อนนะฮะอ๋อบากิมันเป็น Ranger ที่ใช้แร่ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับผมเป็น Ranger ที่ ถ้าสมมุติว่าจะปั้นเก้าดาว max ในณปัจจุบันนะอันนี้แนะนำนะครับผมอย่า ปั้นเก้าดาวได้แต่อย่า max เลยจะดีกว่านะครับผมจากใจที่ผมใช้จริงแล้วก็คือคุณจะปั้นเยอะเมื่อเอ้ยไม่ใช่ดิถึงคุณจะปั้นให้มันเวลเยอะขนาดไหนเนี่ยความเป็นกระดาษของมันก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับผมทุกร่างแม่งกระดาษหมดอะไอบากิเนี่ยนะฮะ แต่ damage มันก็ไม่ได้แบบเบามากนะมันก็ยังพอใช้ได้นะครับผมประมาณนี้เลยนะท่านผู้ชมนะเหมือนเอามาระบายอะไอ้เหี้ยผมใช้จริงคือบากิเนี่ยถ้าผมได้พิชเชอร์มาผมก็อยากจะเอาพิชเชอร์มาแทนบากิอยู่นะบากิมันบางไปหน่อยพิชเชอร์มัน ถึงมันจะโดนบาล็อกทุ่มแต่มันก็ดูหลบได้ดีกว่าบากิละกันนะฮะเหมือนมาระบายในคลิปนี้ช่างมันเถอะนะครับผมงั้นก็ขอจบคลิปไปเท่านี้ละกันนะฮะอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะผมเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม